เออย่านเผ็ดเนาะ สวัสดีครับวันนี้มาเจอ
ครับสวัสดีครับ
ใครครับ
สวัสดีครับผมผมแจ็คแปปโฮครับแจ็คแปปโฮใช่
แจ็คแป๊บโฮ เนี่ยแจ็คแป๊บโฮนะครับเนี่ย
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮไม่ใช่แล้วพี่
เออตอนนี้ผมที่อยู่เมืองลาวแล้วครับตอนนี้แต่คนลาวนี่แหละเนาะว่าภาษาไทยบ่ค่อยคล่องปานใด วันนี้ได้มาเจอไอดอลตัวจริงเนาะ
ครับผม
ไอดอลตัวจริงคือพี่นิวจาก Trip and Travel
ครับ ครับผม
เมื่อกี้นี่คาเฮ็ดเวียกเลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะแล้วมาขอได้ฮู้เพิ่นไว้ก่อน
ได้ได้ เออโอ้ไปเดินมาเมื่อกี้
โอ้ไอ้นิวไอ้นิวไปล่อใส่มามื้อนี่
ฮะ
เมื่อเมื่อกี้พี่พี่พี่ไปเล่นที่ไหนมา
ไปเลยโอ้ไปเดินเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
แถวไหนแถวไหนแถวไหน
ในตลาดตลาด
นี่เจอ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 คนกรี๊ดไหมเจอคนกรี๊ดเหมือนผมไหม
โอ้เจอเจอมีคนมีคนทักหลายคนมีคนทัก
ก็เมื่อเมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมกรี๊ดมากครับผมผมอยากเจอตัวจริงอ่ะ
เออ
ผมไปคอมเมนต์พี่แต่แต่สมัยพี่อยู่ที่อ่าไม่ไม่ใช่สมัยหรอกพี่เอาลงที่เวียดนามน่ะผมไปคอมเมนต์พี่ได้มาเที่ยวลาวไหม
อ่า อ่า
อัน
เนี่ยผมเห็นแบบว่ามีคนบอกให้มาเที่ยวลาวเยอะผมก็เลยเออมามามา
อืม พี่มาเที่ยวลาวไหมอ่าอ่า
<laughs>
อ่าอย่างยูทูบผมก็กาดกาดทูบอย
เอ
กาดอเมริกาแต่ว่า
เออ
อ่าผมผมไปคอมเมนต์ผม
ครับ
พี่นิวมาลาวไหมวันนี้แบบแบบว่า
เออ
จี๊ดมากเลยแบบผม
เออ
ทำอะไรไม่ถูกเลยแบบต้อนรับลูกค้าอยู่แบบเฮ้ยล้อ ลั่นเลยแบบเขาเขาบอกหมด
เออ เออ
แต่พี่มามาที่นี่
เออ
วันวันไหนครับวันนี้วันแรกเหรอ
มาวันนี้ครับ
วันแรก
ใช่วันแรก
เราจะเราจะเราเราจะไปไหนอีก
เอ้ยถึงตอนบ่ายแล้วก็จะไป วังเวียงแล้วก็ หลวงพระบาง ไปจบที่หลวงพระบาง
อ๋อ
ใช่มีที่อื่นแนะนำอีกไหม
พี่ ก็ <coughs> ถ้าพี่ยังพี่เคยไปที่วังเวียงนะก็ ถ้าพี่เคยไปถ้าพี่เบื่อพี่ก็ไปเที่ยวเมืองเฟืองก็ได้
เมืองเฟือง
ใช่
เมืองเฟือง
เมืองเฟืองก็เป็นสถานที่ใหม่แล้วก็ไปต่อต่อที่หลวงพระบาง
อืม จริงๆก็อยากไปเมือง
พี่ใช่พี่ผมถามได้ไหมแบบ
ครับ
พี่พี่เพิ่งมาเที่ยวลาวเหรอ
เพิ่งมาครั้งแรก <laughs> จริง ครั้งแรกจริง
<laughs> พี่เป็นพี่เป็นยูทูบเบอร์แต่พี่ไปไปเวียดนามก่อนเนี่ย
<laughs>
ไม่ไม่ทำไมทำไมไม่เอาบ้านใกล้บ้านใกล้กันเพียง
อ่ะ
ทำไมไม่เอาบ้านใกล้ๆกันก่อน
ฮัลโหล อ๋อก็ไม่เล่นด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> เออ
เออ I am KARD TWOBOYS I am new เออ
<laughs> พักที่เดียวกันพักที่เดียวกัน
อ๋อ
เออ
พักที่ไหนครับ
เออโรงแรมมันนะ นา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 
เนี่ยใกล้ใกล้ๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ผมชอบไปขายกัญชาให้เขาผมจำได้
<laughs> พี่บอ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 
เออผมจำได้ผมชอบชอบไปเอ่อไปนั่งนิดนึงแล้วก็พ่อเมียเอากัญชาไหมเอากัญชาไหม
เออ เออ เออ
พี่พี่พี่อะไรพี่ยังเล่นเอซ่าอยู่ใช่ไหม
ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
แต่เอาน้ำเที่ยวอย่างเดียว
ช่วงนี้ช่วงนี้อ่ามีโปรเจกต์เที่ยวช่วงนี้เที่ยวใช่
อืม
ช่วงนี้เที่ยวเดี๋ยวจะไปเก็บหลายๆประเทศ
พี่ ถ้าเมื่อกี้ผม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 อ่าผมผมตื่นเต้นมากผมผมวิ่งเข้าหา
เออ
พี่เอาลงพี่เอาผมลงอ่า ยูทูบ ด้วยนะครับผมติดตามได้เสมอแต่แต่แต่ว่าวันไหนครับนานนานไหมครับ
ได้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 โอ้ยแน่นอนแน่นอนครับผม โอ้นานเดี๋ยวเพราะว่าคลิปที่พม่าถ่ายไปเยอะยังมีคลิป
อืม
พม่าแล้วก็จบคลิปพม่าแล้วก็คลิปที่ที่ลาว
โอ้ยังยังเยอะแต่แต่ผมติดตามเสมอ
ใช่ เฮ้ยครับ
เอาขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณโอ้ผมผมจำ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ตื่นเต้นมากเลยแบบ
เออ
เนี่ยเอาดื่มอะไรไหมดื่มอะไรไหม
จริงจริงจริงๆดื่มน้ำมันซื้อน้ำมันเมื่อกี้
ดื่มอะไรไหม เมื่อกี้เมื่อกี้เอาเบนซ์สองไปนะ
ผมไม่ผมไม่ดื่มผมไม่ดื่ม
จะดื่มจะดื่มอะไรจะดื่มอะไรผมนะผมทำให้
อ่ะ
วันนี้ผมเลี้ยงวันนี้ผมเลี้ยง ดื่มอะไรไหม
เออ
ได้
เออ
มาเหนื่อยๆ
เอาเอา
เอาปูฮาวายไหม
เอาเอาบอบอบอบเอาเป็นอันนี้ละกัน เอ่อน้ำน้ำปั่นละกัน
ครับน้ำปั่นน้ำปั่น
น้ำปั่นน้ำปั่นนมปั่นนมปั่น
อ๋อนมปั่นอ่ะ
อ่า
เนี่ยเนี่ย มันไม่ได้อีก
สวัสดีพ่อแม่พ่อหยอกผู้ผู้ทุกคนเลยลิ้นพัน
เอ้า
ไม่ดู
มันไม่ได้อีกดิวันนี้
นิวครับผมจากช่อง Fit and Travel Fit and Travel
โอ้ เนี่ย ตอนแรกก็เขาไปไปเล่นด้วยโอ้แจ็คแป๊บโอ้ยว้า
ก็เลยตามน้ำไปเลยใช่ไหมโอ้
ไม่พี่เป็นคนตลกไงแบบผมผมดูช่องพี่เอ้ย บางครั้งพี่พี่ไปโผล่ที่เวียดนามเนี่ย
เออ
เอ่อพี่
อ่า นมอะไรคาราเมล อ๋อ อะไรอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เลยอ่าแล้วแต่เลยครับ
พี่ไปพี่ไปเล่นอ่ะที่เวียดนามเนี่ยแบบ หญิงสาวสองคนอ่ะคนไทยด้วยกันทำไมพี่ไปทักเป็นภาษาอังกฤษอะไรวะ แล้วไปขอบคุณเขามากตอนตอนสุดท้ายอ่ะโอ้ผมขำชิบหายเลย
เออ ไม่ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นคนเวียดนามแต่ว่าพอผมนั่งแล้วกันนะ
ใช่ใช่ผม ครับครับ
พอพอผมไป ปุ๊บถามเขาปุ๊บเอาสรุปเขาพูดไทยมาเราก็เลยตามน้ำไปเลยแล้วก็เลยเนียนตามน้ำไป
เออ
เออ
ก็ไปไปตัดที่กัมพูชาใช่ป่ะผมผมผมยังไม่ได้ตามไปดูเลยที่กัมพูชา
เออ กัมพูชาเหลือคลิปสุดท้ายแล้ว ครับขอขอแฮชแท็กนิวได้ไหมครับ อ๋อได้ได้อันนี้ไออะไรอะ เอ๊ะยูทูบครับ
มีแฮชแท็กด้วยเหรอ
แฮชแท็ก มีครับ ครับ
เนี่ยพี่พี่ไปเนี่ยเล่นอยู่นู้นเนี่ยพี่กล้องตัวอย่างนี้ใช่ป่ะ
อันนี้ไปต่างประเทศเอ่อพกตัวเล็กตัวใหญ่ขี้เกียจถือมามันหนัก
โอ
ใช่มันสะดวกมันสะดวกพาตัวเล็กมา
้ <laughs>
แต่ว่าที่ไปถ่ายต่างประเทศจะใช้ตัวนี้หมดเลย
ไปเที่ยวเวียดนามสนุกไหมพี่
สนุกสนุก
โอ้พ่อพ่อผมคนเวียดนามนะ
อ๋อ
อยู่ที่ดานัง
ครับ
ผม แม่คนลาว อยู่นี่ โอ้ยเหนื่อยมากเลยพี่
ฮอนฮอน
พี่ พี่ก็ยังมาเที่ยวเนาะวิกฤตเงินเฟ้อที่เมืองลาววิกฤตเงินเฟ้อพี่มาทำยูทูบก็
เออ
พวกผมก็ทึ่งเลยแหละแบบยกระดับการท่องเที่ยวเมืองลาวให้ดีขึ้น
ครับ เนี่ยพี่ต้องแนะนำผมแล้วผมจะไปได้ไปถูกถูก ถูกที่ผมจะได้ไปถูกที่พรุ่งนี้ก็ว่าจะเช่ามอไซค์
เช่า
พรุ่งนี้ว่าจะเช่ามอไซค์แล้วก็ขี่
เที่ยวที่นี่เหรอ
ใช่ ว่า
แต่พี่ก็
แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะใช่ไหม
มันก็มีดิแต่พี่ไม่รู้ไง แบบพี่ชอบอะไร ชอบไป ตรงไหน
เออ
เข้าป่าไหม
เข้าป่าผมชอบนะ จริงจริงๆผมชอบลุยๆอ่ะ ชอบลุยๆเพราะชอบดูความแบบ บ้านๆอะไรเงี้ยการแบบการใช้ชีวิตวิถีชีวิตอะไรนี่หรือว่าแบบ อะไรที่มันแปลกๆอ่ะอันนั้นแหละผมชอบ
พรุ่งนี้ก็วันพฤวันพฤหัส พรุ่งนี้วันพฤหัส แต่คนมันเยอะนะพี่เข้าป่าเพราะว่ามัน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 เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเรียบง่ายแบบคนคนลาวก็ชอบไปแบบ
ครับครับ
น้ำตกอะไรเนี่ยเนี่ยผมเลี้ยงพี่ผมเลี้ยงพี่
ก็ ใจหลาย ใจหลาย
ได้เจอได้เจอตัวจริง
<laughs> เออ ก็
ก็เช่าเช่าเช่ามอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวก็ได้
ใช่
ถ้าพี่ถ้าพี่ว่างครับพี่พี่ก็คุยกับผมก็ได้ผมพาไปเที่ยวก็ได้
อ่า
แล้วแล้วเราแต่พี่อยากไปนะผมอยู่กับสายกัญชาผมไปเที่ยวกับพวกคุณ ทีมงานกัญชาผมก็พรุ่งนี้ผมจะจัดงานที่ ไม่ใช่หรอกอ่า พรุ่งนี้ เอ่อวันต่อไปของพรุ่งนี้ วันที่สิบแปดผมจะจัดงานที่ร้านปิ้งเป็ด ดักเกี่ยวกับ
ร้าน ร้านอะไรอ่ะ
ปิ้งปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดจ่า ดา
อ่า
ดาเก็ตอะไรแหละผมผมจัดงานให้เขา
ครับครับ ครับ
ผมผมจัดอีเวนต์ไง ผมเอาวงเลเก้ครับถ้าพี่ชอบวงประเภทเลเก้อะไรก็ไปเล่นกับเขาได้ก็คนเยอะเพราะว่าเป็นมันเป็นงานไงงานงานวันเดียวไง
อ่า อ่าอ่าครับ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวผมทำจัดให้เขา ถ้าพี่ชอบไปก็ มันก็เป็นก็ สไตล์หนึ่งอะสไตล์แบบ อะไรวะเลเก้ไงเออ
เลเก้เลเก้ เออเออเออ
แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอ่า พรุ่งนี้พี่ก็พี่พี่ก็จะไปอัน บางเวียงเลยอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อยู่อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งแล้วก็วันต่อไปพี่จะไปบางเวียงอีกไป
วันต่อไปยังยังไม่มี plan
อืม
ยังไม่มี plan ดี
ยังไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มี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 เฟซมีเฟซไม่ผม ผมจะทักไปนะพี่โอ้ยรู้แหละพี่คนติดตามเยอะ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะถามว่าพี่จะไปไหนอะไรอยากทำอะไร
เจ้าเห็น พรุ่งนี้ก็ว่าจะไปที่ประตูชัย
โอเคใกล้ๆเนี่ย
ประตูชัยแล้วก็เป็นอะไรอะ เออเป็น บูดาพาร์ค
ไม่รู้
บูดาพาร์คที่มีเป็น เป็นพระพุทธรูปอะ
ไม่รู้
แม่เขาเพื่อน <laughs> พี่ไปรู้ได้ไงที่เป็นพระพุทธรูปอะ
จริง
ที่มันเป็นมือเป็นรูป ปั้นรูปอะไร
หอพระแก้วจ้ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ อ้าวหาไม่เจอพี่หาไม่เจอ มีเฟซส่วนตัวไหม จะทักหา พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มีคนทักหาพี่เยอะมากเลยนะผมจำได้ <coughs> ผมต้องผมรู้นะพรุ่งพรุ่งนี้มีคนทักหาพี่เยอะ
ครับ
ไปไปวันนี้ก็เขาทักเขาทักเยอะไหม
ทักทักเยอะ
อ้าวยูทูบเบอร์ดังเนี่ย
เออก็ไม่คิดว่าคนที่เราจะรู้จักเยอะด้วย <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเน็ต
ได้ผมผมกาดนะครับผมชื่อกาด
อ่าครับ แล้วผมจะไปหาซื้อซิมเนี่ย ซิม
ชิม ตอนหนึ่งผมมีนะครับแต่ผมเอาให้ฝรั่งเขาแล้วเขามาดื่มที่นี่
อืม
<coughs> ผมได้ฟรีเขามาแจก
อ๋อ
ให้ฝรั่ง เขาว่าเขาไม่มีเน็ตเขาอยากได้พาผมไปชื่อหน่อยมันนะผม
เออเห็นเขาบอกว่าเออ ที่นั่นมี ก็ เห็นก็บอกว่ามีที่เอ่ออะไรบิ๊กซีไม่รู้มีหรือเปล่า
มี
มีใช่ไหม
มีเอาเอาลักห้านะพี่
ฮะ
เอาเอาซิมลักห้า
ซิมลักห้า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจดเอ่อที่พี่เอ่อตั้งเน็ตไว้ให้ก็ได้
ลักห้า อ๋อจดสมัครเน็ตใช่ไหม
เพราะว่า เออ
แต่ว่ามันต้องเติมตังค์ก่อนใช่ไหมซื้อซิมแล้วเติมตังค์ก่อน
ใช่เติมตามสองหมื่นกีบสองหมื่นกีบก็ พี่ตั้งอ่าสิบวัน สิบวันก็ เล่นเน็ตฟรีเลยนะเล่นเล่นอะไรฟรีหมดเลยสิบวันกำหนดสิบวัน
ครับ แต่มือถือไม่ได้ใช้เน็ตอะไรแค่แบบดูเฟซดูไลน์ดูไอจีแล้วก็ดู
เน็ตหลักห้า
map แผนที่ จี พี เอส แค่นั้นแหละ
<laughs>
<laughs> ดู จี พี เอส แค่นั้นแหละเป็นหลัก
เออ โอ้ยมาเที่ยวที่นี่สนุกไหม วันแรก
<laughs> สนุกสนุกครับ ลงมาลงเครื่องมาก็มีคนทักเลย
คนทักเยอะใช่ป่ะ
<laughs> คนทักเลย
ผมก็คนหนึ่งไงผมคนทัก ไอ้พี่เจ้าชู้นี่
<laughs> โอ้โห
ไปจีบสาวอะไรวะจีบสาวอ่ะฝรั่งไง
เอ้ย ผมไม่ได้เจ้าชู้ <laughs> จริงๆผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้น <laughs> บอกว่าจะไปเซลสาวตรงนั้นนะ
ก็ ไม่เอ้ยน้องน้องสาวผมรู้จัก
อ๋อโอเคได้ผมไปผมไปถ่ายคลิปได้
ข้าประจำ
ผมไม่บอกชื่อหรอกผมไม่บอกผมไม่บอกเดี๋ยวมันต้องต้องเรียวๆ
ที่รัก ไม่ไม่เขารู้จักพี่ไหมเขารู้จักพี่ไหมเขาไม่รู้ดิ
อะ ไม่รู้ไม่ ไม่เขาไม่รู้จักผมมั้ง
ก็ก็ก็ลองดูดิลองดู
จะไปแกล้งไปแกล้งอะไรแกล้ง เดินเข้าไปแบบไม่บอกอ่ะ <laughs>
เฮ้ยชอบเล่นดนตรีใช่ป่ะเนี่ย
เล่นดนตรีไม่ได้เล่นนานแล้วลืมหมดแล้วเหมือนกัน
โอ้ผมผมอ่าช่วงหนึ่งผมเปิดหมวกเล่นที่นี่ทุกวัน
อ๋อ
เล่นดนตรีทุกวัน
ครับ
แต่ช่วงเนี้ยฝนฝนมันตกจะไม่จะมาวันไหนก็ไม่รู้ ผมก็เลยไม่กล้าเอามา เอ่อเก็บของไม่ทัน
ครับ
เวลาฝนลงมา
ปกติเอ่อ ตัวแถวแถวนี้นี่คือเป็น ศูนย์กลางเลยไหมเป็น center ตรงจุดศูนย์กลางที่แบบนักท่องเที่ยวคน
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละมันก็เทียบก็เทียบไปอะไรก็เขาก็เรียกว่า downtown แหละ
ดาวเทานะแถวนี้นะ
ผมก็เล่น เปิดร้านนี่นี่พี่เอสโปงลางก็มาผมก็ใช้มุกเดิมๆนี่แหละแจ็คไม่พอ มันก็สนุกด้วย พี่เอสโปงลางมาเราตลอดนะ
ครับครับ
เจอทุกวัน เจอตลอดบางครั้งก็ไปโผล่อยู่ที่ร้านอ่ะของวิวอะไร
เออเออ ไหนมาติดใจอะไรที่ลาวเนี่ย
แต่แต่ว่าพี่เอ๋พี่เอ๋เพิ่งมาครั้งแรกผมยังงงเลย
ครั้งแรกจริงๆครับครั้งแรกจริง
พี่พี่เป็นยูทูบเบอร์พี่ต้องมาดีที่ลาวก่อน
ๆก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเอ๊ะลาวกับไทยน่าจะเหมือนเหมือนกันน่าจะแบบ เอออะไรเงี้ย
ก็ก็ก็มันเหมือนแต่
จริงๆมันมันก็แบบคล้าย
แต่มันมันมันก็แตกต่างกันนิดหน่อยเนี่ย
ๆแต่ก็ตอนเนี้ยคือกะว่าจะไปในโซนเอเชียก่อน
อืม
ว่าจะไปในเอเชียก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆไปแบบทางตะวันออกทางทางยุโรปอะไรเงี้ย
ขาดขาดมือกล้องบอกผมนะ <laughs> ผมจะไปลอยทำงานที่นู่น <laughs> ไม่พี่พูดจริง พี่ไม่ได้โอ้มันเฟ้อมากเว้ยไม่รู้จะทำยังไง
นะ
วันนี้ก็ขึ้นอีก ล่าสุดอะน้ำมันขึ้นหนึ่งหนึ่งพัน สองร้อยกีบ
หนึ่งพันสองร้อยกีบ
เออวันนี้พรุ่งนี้นะมันมันบอก เอ่อลิตรหนึ่งก็ลิตรหนึ่งเท่านี้ครับ
ครับ หนึ่งสองหมื่นหกสิบหกสิบ
เออ สองหมื่นสองหมื่นกีบนี่แหละ
สองหมื่นกีบนี่หกสิบบาทเลยนะลิตรหนึ่งอะ
ผม เออก็คล้ายๆกันนี่แหละแต่แต่แต่ว่าวันเนี้ยมันมันเตือนออกมาทาง
เออ
เฟซบุ๊ก อ่ะเขาเขาบอกว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นอีกเป็นหนึ่งไซเล็กหนึ่งตรงนี้
อ๋อสองหมื่นนี่เท่าไหร่วะ
ขึ้นอีกพันกีบ
สี่สิบอ๋อเท่ากับสี่สิบบาทเออประมาณ
ขึ้นอีกพันกีบ
พันกีบ
ตายลงลงก็ลงนิดเดียว
อืม
บัตรขึ้นพุ่ง <laughs> อะไรวะ
เออ
เหนื่อย เตรียมตัวแล้วผมเตรียมตัวแล้วไปทำงานที่เมืองไทย
<laughs>
ได้ดีนะเดือนละหมื่นห้า ใช่ปะ
ใช่ใช่ ที่นี่นี่ ที่นี่นี่เอ่อ เนี่ยผมถ่ายคลิปไว้ด้วยเป็นความรู้เนี่ย
อืม
เออ
ไปบอกเขานะ
ไม่เป็นเป็นความรู้เป็นความรู้
ผมบอกก็ได้ที่นี่ขั้นต่ำหนึ่งขั้นต่ำสามพันบาทนะ หนึ่งล้านห้า สำหรับแม่บ้านเอ่อบอยเสิร์ฟ
ฮะ
พนักงานเสิร์ฟอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยผมผมถามหน่อยที่เนี่ยคนแบบทำงาน เงินเดือนทั่วๆไปอ่ะขั้นต่ำอ่ะได้ได้เดือนละเท่าไหร่
ผมรู้แค่พนักงานเสิร์ฟได้ล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนกีบก็ถูกถูกประมาณไม่ถึงสามพันเลย ไม่ถึงสามพันด้วย
ไม่ถึงสามพัน
ใช่สามพันแล้วก็เจ็ดเจ็ดสิบแล้ว สามพันก็ประมาณเอ่อพี่เอาเบียร์ละเบียร์นะแกพี่ดูเบียร์ไหมดูเบียร์ไหม
ทำงานทำทำงานเดือนนึงไม่ถึงสามพันเงินเดือน
อ้าว พูดจริง
เด็กเสิร์ฟไหมตอนน่ะแล้วก็แม่บ้านเนี่ย
ใช่
โอ้ล้านห้านี่
ผมผมเป็นนักดนตรีนะผมเป็นนักดนตรีนะผมผมผมเล่นดนตรีที่เมืองลาวน่ะ
สองพันเจ็ด อืม
แต่ก่อนได้ดิหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อืมหมื่นหนึ่งโอ้ผมโชคดีมากหมื่นหมื่นหนึ่งสมัยนั้นอ่ะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่า หมื่นหนึ่งสมัยสมัยนั้นมันก็ อ่า สองล้านห้าแสนกีบ
เล่นเล่นที่ไหน
ฮะ
เล่นที่ไหน
ผมเล่นหมดแล้วที่นั่นน่ะที่เมืองลาวอะ
อ๋อ ที่ที่เมืองลาวเนี่ยนะอ๋อเมื่อ
โอ้เล่นเล่นหมดเลยบางเวียงผมก็ไป
อ๋อเมื่อก่อนนี่คือ
แบบผมผม เล่นเล่นประจำคือคือคือวันผมบอกผมบอกพี่แหละว่าอันพรุ่งนี้ผมที่จะไปจัดไปจัดงานที่อะไรที่ห้างเงินปิ้งเป็ดอ่ะร้านปิ้งเป็ดอ่ะนะ
ครับ อืม ครับครับ
แล้วถ้าพี่สนใจพี่พี่ผมจะชวนพี่ไป ไป ดูวิถีชีวิต ของเอ่อความความคิดแตกต่างของคนลาวน่ะ
อ่า
บางบางคนเขาก็คิดแตกต่างคือเหมือนผมไงผมเอ่อช่วงหนึ่งเอ่อผมหากออกงาน
ครับครับ
เมื่อวานเนี่ย ผมออกเมื่อวานนี้เลย
ออกงานประจำ
ไม่ใช่ ผม
อ๋อออกงานโอเค
แบบแบบแบบไม่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ
โอเคเข้าใจแล้วออก
ลางานผมลาออกงานน่ะผมลาออกเลยเมื่อวานเนี่ย
อ่าอ่า ครับครับ
เงินเงินเดือนผมอ่ะสี่สี่ล้านกีบ นักดนตรี
สี่ สี่ล้านกีบ
เออตกตีเป็นเงินบาทผมผมตีให้ก็ได้
อืม
ถูกอ่าห้าพันเจ็ดร้อยห้าพันเจ็ดร้อยบาท
เล่นดนตรีอะนะเดือนหนึ่งห้าพัน
อืมห้าพันเจ็ดร้อยบาท
เดือนหนึ่งห้าพันเจ็ดร้อยบาท
แต่ก่อนนั้นได้หมื่นหนึ่ง
โอ้
แล้วหน้ามันจะบูมพี่เนี่ยหน้ามัน มันน่าจะ เพิ่มขึ้น
อืม
แต่ว่า ตกลงอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
อืมอืม
ก็ดูดิใช้เงินกี่
อืม
ก็ดีดิผมใช้ อ่าเงิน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 กีบอ่อนลงแต่ว่า แรงงานเท่ากับ
เออเออใช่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 
ใช่ปะ อ่าถ้าสมมุติเป็นพี่นะถ้าพี่พี่เคยได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นใช่ปะ
ครับ
โอ้แพงนะเดือนละสามหมื่น
เออได้สามหมื่น
ถ้าว่า ถ้าว่ามันถ้ามันตกถ้ามันทบเครื่องแบบประมาณ เคยได้สามหมื่นแต่ว่า เราเหลือหมื่นห้าเขาจะทำยังไงเนี่ยเนี่ย เพราะว่า
เงินตกแค่ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยนะค่าเงิน
อืม จ่ายครึ่งสิพี่มันจ่ายครึ่งเลยพี่เนี่ย ผมผมมีห้าผมมีห้านิ้วเอาฝากมาห้านิ้วตอนนี้น่ะ
ครับ
เงินตกลงไปน่ะ ห้านิ้วนี่ตกแล้ว
อืม
ลงอีกเนี่ยเหลือแต่สี่นิ้วหมื่น
แล้วของก็แพงขึ้น
ครับ เครื่องของก็ผมก็พยายามอัพราคาขึ้นพยายามอัพ
อ่าถ้า
แต่
อ่าของราคาเท่าเดิมแต่ว่าค่าเงินมันอ่อนลงมันถูกลงมันก็กลายเป็นว่าแพงใช่ไหม
อ่า ครับ
อันนี้เป็นบ้านเอ่อน้องพ่อ
จะเที่ยวไทยก็ยากอะไรเนี่ย
อืมโอ้พอแลกเงินนี่ยิ่งถูกเลยใช่ไหม พอเอาเงินไปแลกนี่ยิ่งถูกเลยใช่ไหม สบายดี ได้ได้ครับ
เอา
ถ่ายมุมไหนก่อน
ให้ด่วนแท้
ถ่ายมุมไหนอ่ะ
อ่าให้ให้
นี่เห็นปะ นี่ได้บอก